ครับในเรื่องของกรมการค้าภายในช่วงนี้เองนะครับเขามีการออกตรวจครับเกี่ยวกับเรื่องของกระเช้าของขวัญผลิตภัณฑ์ปีใหม่เพราะหลายคนตอนนี้โอ้โหหาซื้อกันเยอะเลยตามห้างสรรพสินค้านะครับต่อแถวซื้อกันทั้งนั้นเลยปรากฏว่าอาจจะเจอบ้างบางที่นะครับที่มี
ครับ
เรียกว่าคิดราคาเกินสินค้าไม่ได้มาตรฐานในเรื่องนี้เองครับเขามีการคุมเข้มผลิตภัณฑ์และราคาสินค้าช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับโดยเฉพาะกระเช้าของขวัญและของฝากครับ ร้อยตรีจักรายอดมณีครับรองอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับก็บอกว่าภาพรวมการออกมาจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในปีนี้เพิ่มมากขึ้นเลยนะฮะเขาบอกว่าเพิ่มมากขึ้นเนี่ย 20-30% ครับส่วนใหญ่เป็นประเภทอาหารสดและอาหารแห้งเพื่อนำไปประกอบอาหารภายในครอบครัวและสินค้าประเภทของขวัญของฝากโดยกรมการค้าภายในได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจราคาสินค้าเป็นประจำทุกวันพบปริมาณสินค้าที่นำออกมาจำหน่ายมีเพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภคครับ
ใช่แล้วครับ ส่วนเรื่องของราคาสินค้านะครับ ขอความร่วมมือผู้ประกอบการตรึงราคาสินค้าที่จำเป็นอยู่เนี่ยซึ่งอยู่ในช่วงใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ที่จะมีการมอบเป็นของขวัญปีใหม่ กรมการค้าภายในจึงเพิ่มความคุ้มครองนะฮะเป็นการคุมเข้มเลย ในการตรวจสอบกระเช้าของขวัญที่นำมาจำหน่าย ต้องมีคุณภาพตรงตามที่กำหนดเอาไว้ ทั้งเรื่องของน้ำหนักสินค้านะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ใส่ในกระเช้า ราคาสินค้าวันหมดอายุ หากไม่ปฏิบัติตามก็จะมีความผิดทางกฎหมายครับ โดยกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยได้เข้ามาควบคุมดูแลราคาสินค้าอย่างใกล้ชิด จึงขอให้ประชาชนนั้นจับจ่ายใช้สอยสินค้า ได้อย่างสบายใจ รองอธิบดีกรมการค้าภายในท่านก็ย้ำด้วยนะครับว่าได้มีการตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงในสถานีบริการน้ำมันให้ได้มาตรฐาน เพื่อไม่ให้เอาเปรียบกับผู้บริโภค หากพบการกระทำความผิดก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีนะครับ
ครับรวมถึงผู้บริโภคเองด้วยนะครับถ้าเกิดพบเห็นนะฮะว่าสินค้ากระเช้าต่างๆเนี่ยที่เราซื้อมามีการเอาเปรียบราคาเกินกว่าที่มันจะเป็นไปนะฮะติดต่อได้ที่พาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับ
ครับ อืม